โอเคผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านของ Dew Gamer TH ซึ่งในวันนี้อยู่ในเกม Roblox Map Piggy เนาะซึ่งในวันนี้นะผมจะสอนหา skin ที่มีชื่อว่า Phenna อะไรอย่างเงี้ย skin ฟินิกซ์ในวัดโบราณเอง ซึ่งขั้นแรกเราจะเลือก Piggy ด่านที่สิบนะผมจะเล่นเหมือนบอทเองเพราะว่าไม่มีเพื่อนจะเล่น โอเคนะซึ่งในวันนี้ผมจะตัดส่วนที่ไม่ค่อยจำเป็นไปนะ ก็ดูต่อไปนะผม โอเคในส่วนของขั้นแรกให้เราต้องหาเทียนหรือ candle ให้เจอก่อนนะฮะซึ่งของผมเนี่ยจะเกิดที่ห้องกุญแจฟ้าหรือใครบางคนอาจจะเกิดห้องกุญแจเขียวก็ได้ ถ้าเรานั้นเก็บเทียนเอาไว้นะอย่าทำหายเป็นข่าวว่าเป็น item หลักในการทำ skin นั่นเองนะฮะโอเคโอ้โหหลังจากทำไปแล้วขั้นแรกนะเราต้องหาจุดแรกของจุดที่เราต้องใช้เทียนนั่นก็คือจุดที่เป็นตรงที่ขวางแกว่งนะตรงนั้นนะฮะซึ่งผมนั้นต้องขอเอาไม้และเทียนนะไปจุดตรงนั้นนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนั้นเป็นจุดแรกนะฮะซึ่งในความจริงอ่ะคือในเกมมันจะมีอยู่สี่จุดนั่นคือจุดจุดที่หนึ่งโอเคเราต้องเอาเอาเทียนนะฮะไปใส่ในตรงตรงนั้นนะฮะที่เป็นรูป question mark นะผมไปจาก <coughs> โอเคนะก็จะไปแล้วกลับมาจุดที่สองนะต่อไปจุดที่สองจุดจุดที่สองเนี่ยคือจะอยู่ตรงห้องแลบนะที่เป็นบันไดขึ้นเยอะๆนะให้เราขึ้นไปข้างบนสุดนะฮะแล้วก็เนี่ยผมขึ้นไปเรื่อยๆนะก็เดินไปถ้าเราสังเกตข้างหลังนะข้างหลังมันจะมีรูป question mark อยู่ให้เราใช้ตรงนั้นนะฮะก็พอเราเนี่ยพอเราจุดตรงนั้นแล้วนะมันจะมีไข่โผล่ขึ้นมานะตรงตู้เซฟข้างใต้ตู้เซฟสีเหลืองเนาะซึ่งนะผมก็เดินสำรวจว่ารหัสอยู่ตรงไหนนะผมก็ผมผมรู้ว่ารหัสเนี่ยอยู่ตรงตู้เซฟสีเหลืองนั่นเองอะมันจะมีรหัสนะมันเป็นสัญลักษณ์ปริศนานะซึ่ง ซึ่งเขาก็ซึ่งอันเนี้ยผมในคลิปเนี้ยผมก็เกรงมากว่าพิกกี้มันจะมาตรงไหนไม่รู้นะฮะโอเคอะคือผมบอกผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งคือรหัสเนี่ยมันจะสุ่มเลขนะไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยได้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 กันหมดเลยมันจะสุ่มเลขนะฮะจะสุ่มเลขซึ่งเลขเนี่ยจะอยู่ตรงข้างใต้ตู้เซฟสีเหลืองตรงทางเดินที่มันเป็นทางเข้าห้องกุญแจสีแดงนะฮะแล้วจุดต่อไปเนี่ยมันจะเป็นจุดตรงที่ห้องกุญแจฟ้านะห้องกุญแจฟ้าที่จุดเนี่ยที่สังเกตตรงใกล้ๆใกล้ๆตรงประตูนะจะมีเลขอยู่จุดต่อไปนะอยู่ข้างข้างข้างห้องกุญแจสีเขียวนี่เองนะซึ่งผมเนี่ยก็หามาจนเจอนี่เองนะ โอโอเคนะจุดนี้ตรงเสานะ เสาหลังสุดนะจำไว้นะเสาหลังสุด แล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เดินไปตรงจุดที่พิกกี้เกิดนี่มันเป็นจุดที่ใส่รหัสเนาะ โอเคขออย่างนึงคือเราต้องไปที่ห้องพิกกี้เราเราต้องจำรหัสให้ได้นะ ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้เปล่าว่าถ้าเรากดรหัสผิดมันจะมันจะทำใหม่หรือเปล่าเนี่ยรหัสนะฮะ ถ้าเราจำเดี๋ยวเราต้องจำรหัสตั้งแต่ห้อง ตรงใต้ตู้เซฟสีเหลืองทางเดินใกล้ๆกุญแจสีแดงแล้วก็ตรงห้องกุญแจฟ้า แล้วก็ เสาหลังห้องเสาหลังกุญแจเขียวนะฮะซึ่งเราก็ได้แล้ว skin แล้วนะ และนี่ก็เป็นลักษณะหน้าตาของ skin นะฮะซึ่งอยู่ในหมวดของ Extra เอง ซึ่งนี่นะผมก็ได้แล้ว skin ของ Phenna เองนะ ซึ่งผมขอไปนะ ซึ่งขอใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ซึ่งของ Dew Gamer Thailand ไปนะบ๊ายบายโชคดีทุกคน
Enveloping my mind till I can't break free. And maybe it's a dream, maybe nothing else is real, but it wouldn't mean a thing if I told you how I feel. So I'm tired of all the pain, all the misery inside, and I wish that I could live feeling nothing but the night. You can tell me what to say, you can tell me where to go, but I doubt that I would care, and my heart would never know.